เรามีป้ายเยอะแยะเลยให้เลือกข้างหลังนี้นะคะ เครื่องสำอางอาลอนนะคะน้องบอยอยากจะให้ใครดี พี่เด๋อ พี่เด๋อเลยขยับไปนิดนึงอาหารปลาซีพีให้ใครดีคะ พี่เท่ง ขยับไปนิดนึงค่ะเนสเซนค่ะ ให้ใครดีคะเนสเซน ฮะ
ให้โบเอง
ให้โบเองอะโบอะไปค่ะเนสเซนนะคะรองเท้าแอโรซอฟนุ่มเบาสบายเท้า ใครดีคะ แอโรซอฟ คุณแดนนี่มารับผิดชอบไปนะคะและสุดท้าย ซาตินชุดเครื่องนอนเพื่อคุณ
พี่หม่ำ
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 อ้าวลุ้นกัน
ของใครของใคร
อันนี้ของคุณเด๋อนะคะดูไว้ดี1 2 3ตามใจใครของคุณหม่ำนะคะ หนึ่ง ของคุณเท่งอ่ะ โอ้ใหญ่เนี่ย เอ๊ะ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 ของคุณแดนนี่เดี๋ยว
ยาว
โล่งใจ
อย่างนี้เนี่ยสบาย
แม่ตอนนี้ไม่มีนะข้างหลังอ่ะเพียบ
เหลือเพียงแค่ 4
ของน้องโบก็ต้อง
ของน้องโบต้องดู
สี่
หน่อยดูให้ชื่นใจของน้องโบ
โบ สี่
ตอนนี้นะคะคุณเด๋อมี1คุณเท่งมี2น้องโบมี4คุณแดนนี่มี6คุณหม่ำมี1และคุณตั๊กมี1อ่ะเดี๋ยวรู้ว่าวันนี้ใครจะโดนระเบิด